กินซะไม่กินจะหิวโซมัวแต่ทำสิ่งนั้นมัวแต่ทำสิ่งนี้
ล่วง
อะไรร่วง
ส้มกู
เปลี่ยนกระดาษใหม่เลย
นั่นไม่รู้
โอ๊ยกินซะไม่กินจะหิวโซมัวแต่ทำสิ่งนั้นมัวแต่ทำกินซะไม่กินจะหิวโซมัวแต่ทำสิ่งนั้นมัวแต่ทำสิ่งนี้
โอ๊ย มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
กินซะ กิน กิน กินซะ
ก็
อะไร กินซะไม่กินจะ หิว กิน กิน
โอ๊ย
อะไร กิน
รำคาญ
กินซะ
โอ๊ย กินตีนแม่มึงอะ
กิน กินซะ
ร้องแม่งทั้งวันกูแล้วรำคาญแล้วมึงเนี่ย
กิน
มึงเอาไปทิ้งกูไม่กินแล้ว
กิน ซะ โอ๊ย